จื๊บจื๊บอือหืออือหือว่าไงแม็กทำอะไรอยู่อะเออก็ฉัน้ออยู่นะก็ฉันว่านะฉันคิดอยู่นะตอนนี้ฉันอยู่ที่เยอรมนีเนี่ยเขาเรียนผมก็เรียนอยู่ที่มหาลัยของเยอรมนีนั่นแหละนะแล้วตอนที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันก็น่าดูไม่ดีหรอกนะใช่ไหมซอนก็คงใช่เลยนะ ก็องใช่แหละถ้าเอาจริงๆมันยิ่งยิ่งยิ่งจนก็โคดนี้ตายหมดเลยตายหมดเลยชิเปกเลยก็เลยมันต้องแงก้แคนให้กับนาซีเยอรมันนี่นั่นแหละก็จริงนะมัง้งก็คุกใช่แหละนะนะแม็กลองไปดูแล้วกันนะฉันยิงแม่นอยู่นะ เออบิ๊กตอนนี้มีคนส่งเสาไฟอ่ะมาดูหน่อยดิยิ่งหน่อยโอเคได้ซันภามโครงให้เออ ก,ก่อนไ,ไลค์กดแชร์ก่อนสไคลเพื่ออย่าลืมกำชมคลิปใหม่ๆจากผม P I w i l l i a m นะครับผมและคลิปใหม่สุขสาร์อาทิตย์และวันหยุดสวันนี้ขอลาไปก่อนสวันนี้สวัสดีครับผมเย้ yeah. You need to know that I'm a rider Tonight we gonna set the streets on fire Mia c h a l e e s a Outlaw, outlaw, like I hit the power ball. Once all eyes is on me, throw them off like Southpaw. Niggas love to count yours, hoping that your paper fall, wishing death upon me. But I'm here forevermore. I just get debated on. I just get my greatest on. Saint Laurent on speed dial. I just put the latest on. Bring it on, bring it on. You want war? Then bring it on. Set this bitch on fire, nigga. We can have a sing along. Motherfucking big screen by the front door Got a guest bedroom filled up with fur coats Nigga ain't no room in this bitch to even jump rope Yeah